สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปบทสรุปโคโรโบประจำเดือนสิงหาคมนะครับอ่ะแน่นอนที่สุดนะตามรูปเลยนะครับจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้นะครับก็คือโคโรโบ baki นั่นเองครับคือตัวเกมเนี่ยเล่นทำคำใบ้มาแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือเฉลยนะอ่ะอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะชอบอ่าเพราะว่าทายไปก็ไม่ถูกใช่ไหมเฉลยแบบนี้ดีกว่านะหรือบางคนอาจจะแบบว่าแบบเนี้ยไม่ได้ลุ้นอ่ะก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับซึ่งมันก็ทำให้มีคนตกงานคือทีมงานของเพจทางการนั่นเองนะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงคือผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ย เขาใบ้หรือเปล่านะ อ่ะไม่มีใบ้นะครับ รอบนี้นะครับอ่ะผมอัดคลิปหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ใบ้นะเพราะว่าใบ้มาจากตัวเกมหมดแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็ตามนั้นนะมีคนตกงานนะครับอ่ะส่วนของผมเนี่ยผมก็ฉีกไปทางให้ข้อมูลเชิงลึกซะเลยนะครับคือทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าตัวคู่เทพอ่าตัวคู่เทพนะครับจะเป็น Ranger เก้าดาวนะครับซึ่งจะมีสองตัวเท่านั้นอ่าอันนี้ spoil เพิ่มเติมเลยกันอ่าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็จะได้ข้อมูลนะครับคืออันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มานะครับว่าโคโรโบตุลาคมอ่ากับโคโรโบธันวาคมเนี่ยเหมือนกันนะคู่เทพจะเป็นเก้าดาวนะครับอ่าเก้าดาวเนี่ยจะเป็นคู่เทพเท่านั้นนะครับซึ่งเอาเฉพาะปีนี้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยรอข้อมูลอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับในรอบปกติอ่าเดือนปกติก็จะเหลือกันยานะครับกันยาแล้วก็พฤศจิกานะครับก็จะมีแปดดาวกับเก้าดาวอันนี้คือ Ranger ตัวปกตินะก็จะมีทั้งแปดดาวแล้วก็เก้าดาวนะครับส่วนแสงมืดใหม่เป็นเก้าดาวทั้งหมดอันนี้เดี๋ยวเราติดตามนะเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มานะครับเพราะว่าแสงมืดเก่าเนี่ยมันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่ผมบอกไม่ได้นะครับคือเขาไม่สามารถทำเก้าดาวย้อนหลังได้สำหรับตัวแสงมืดเก่าอันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายอัปเดตจะเป็นยังไงนะคือเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเน้นเป็น Ranger ธาตุปกติของตัวเกมไปก่อนที่จะทำย้อนหลังเป็นเก้าดาวซึ่งแอบ spoil ไปเล็กน้อยแล้วนะครับว่ากันยายนนะครบรอบแปดปีครึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีเซตที่สองออกมาก่อนอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีโหวตอีกหนึ่งเซตอ่ะเดี๋ยวรอติดตามว่าสุดท้ายแสงมืดเก่าเนี่ยจะได้หรือเปล่านะแต่เบื้องต้นคือไม่ได้นะเป็น Ranger ธาตุปกติของตัวเกมไปก่อนนะครับ อ่ะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขายังไม่ต้องการให้มี Ranger เก้าดาวออกมาเกลื่อนมากอ่าแบบออกมาล้างบาง Ranger แปดดาวประมาณนี้เขาจะเน้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนนะครับวัตถุดิบก็เช่นเดียวกันนะอ่าผมบอกแล้วนะครับว่าเรื่องของวัตถุดิบทำ Ranger เก้าดาวก็เช่นเดียวกันนะครับว่าอ่าเบื้องต้นอาจจะแจกน้อยลงไหมอันนี้เดี๋ยวรอดูเพราะผมเนี่ยก็ request ตรงไปเลยนะครับว่าเฮ้ยอย่าพึ่งนะแจกเยอะก็ดีนะเพราะว่าเก้าดาวคืออย่างน้อยมาสองตัวใช่ไหมก็อย่างน้อยให้ทำได้สักหนึ่งตัวก็ยังดีไหมเออไม่ใช่ว่าแบบแจกน้อยไปเลยนะอาจจะส่วนใส่เติมนี่เขาสบายอยู่แล้วไงเพราะว่าแพ็คกับ part ก็ได้เพิ่มเติมนะอ่าก็คือทำให้ได้ของเยอะขึ้นครับกับไวขึ้น อ่าโอเค มาดูตัวละครกันดีกว่านะครับคือผมบอกไปแล้วว่า ผมมีข้อมูลคู่เทพเป็นพิเศษอ่าแต่ก็ไม่ได้รู้ลึกถึงเรื่องของ skill ความสามารถ hyper นะครับเพราะว่าถามมาเน้นตัวเก้าดาวส่วนตัวอื่นก็เลยไม่รู้เลยนะครับ อ่ะดูตามรูปนะครับตัวแรกครับบากิอ่าบากิก็พระเอกนั่นเองครับซึ่งผมบอกไปแล้วในคลิปนะครับว่าคู่เทพจะเป็นธาตุที่คนชอบมากที่สุดอ่าอันนี้ธาตุปกตินะคือน้ำมันเกลื่อนมากอ่าธาตุเกลื่อนคนอยากได้ไหมน้ำมันออกมาเยอะมากเกินไปนะคนก็เลยอยากได้ไม้มากที่สุดก่อนเป็นอันดับหนึ่งอ่าเพราะว่าไม้เนี่ยจะค่อนข้าง โอ พี อ่าถ้าเป็นตัว damage ด้วยนะครับก็จะเล่นง่ายเลยเพราะว่าธาตุน้ำมีค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนธาตุไฟเป็นธาตุลูกเมียน้อยที่ตัวเกมน่ะคือทำออกมาก็ไม่เยอะเก่งก็อาจจะไม่สุดคนเลยอยากได้ไฟมากจริงๆจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยต้องการไฟมากกว่าไม้แล้วนะแต่คนที่แบบไม่มีตัวเลยเลยเนี่ยจะอยากได้ไม้ฉะนั้นเนี่ยคู่เทพจะเป็นไม้และไฟนะครับคือมีคนบอกเป็นไฟกับน้ำผมไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนนะอันนี้เป็นไม้และไฟอ่ะเป็นข้อมูลที่ได้ตรงมาเลยนะครับ อ่ะซึ่งจากรูปนี้ อ่าคือนะครับเป็นคลิปของรายเกมนะครับคือบอกก่อนนะอันนี้ผมบอกก่อนนะ teaser กับของจริงเนี่ยในเรื่องของ skill อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้สุดท้ายเนี่ยพออัปเดตมาจริงอาจจะมีอะไรพลิกสุดท้ายก็ได้นะอันนี้ผมบอกก่อนนะอ่าไม่แน่อาจจะพลิกก็ได้หรืออาจจะตรงก็ได้นะครับอย่างรอบที่แล้วเราเห็นนะครับว่าอ่ามันมีตัวหนึ่งอ่ะที่มี buff อมตะแล้วไม่มีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับคือบากิเราเห็นเลยคนเล่นเกมนี้รู้กันอยู่แล้วครับว่า skill อันเนี้ยคือลำนำเย้ายวนอ่าคือลำนำเย้ายวนปุ๊บเนี่ยคนก็เลยทายถูกอย่างที่บอกเกมเนี้ยถ้าเกิดคนที่แบบเล่นแล้วมีข้อมูลมีความรู้เนี่ยมันก็จะเดาได้เพราะว่าลำนำเย้ายวนในเกมเอาธาตุปกติก่อนนะอ่าเพราะว่าแสงมืดเดี๋ยวมันจะมีเมอรี่บินนะครับมีมูนเยลลี่นะตัวธาตุปกติเนี่ยอ่าตัวลำนำเย้ายวนเนี่ยก็จะมีแคลริสอ่าแคลริสนะครับก็จะเป็นไหวพริบน้ำอาจจะโคโรโบซากุระวอนะครับที่มีลำนำเย้ายวนครับแล้วก็ฮิมาวริเป็นไหวพริบไฟจากโคโรโบชินจังฉะนั้นเนี่ยคือบางส่วนเนี่ยมันจะทายง่ายนะแบบเอ้ยอันนี้เคยมาแล้วอันนี้มาแล้วขาดอะไรอยู่นี่เกมนี้จะเป็นประมาณนี้ว่าใครมีความรู้ในเกมเนี่ยจะพอเดาได้คืออย่างน้อยก็แบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นทางนี้นะฉะนั้นเนี่ยบากิผมบอกไปแล้วคู่เทพเป็นไม้และไฟใช่ไหมบากิเป็นธาตุไม้แต่ผมไม่รู้สาย Ranger นะแบบนี้ก็เลยเดาว่าบากิน่าจะเป็นไหวพริบไม้หรือเปล่าไอ้ธาตุไม้นี่แน่ๆเป็นข้อมูลที่ได้ตรงมานะครับส่วนนะครับเรื่องของ สายกับ skill ไม่รู้เลยคือถ้าเป็นลำนำใช่ไหมอ่ะคนก็จะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นลำนำจะมี damage มาด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้นะเป็นแบบ damage ด้วยลำนำไปด้วยเออก็ได้อยู่นะอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นอย่างที่บอกผมจะไม่รู้นะครับในเรื่องของอ่า skill และความสามารถ hyper นะครับอ่าก็บทสรุปนะบากิน่าจะเป็นไหวพริบไม้ไอ้ธาตุเนี่ยเป็นไม้แน่ไอ้ไหวพริบเนี่ยเป็นไหวพริบหรือเปล่าแล้วก็ลำนำเย้ายวนของจริงออกมาจะมีหรือเปล่าเพราะตามรูปก็คือลำนำเย้ายวนนะครับอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะอ่าแล้วก็ คู่เทพนะครับเป็นตัวโอลิเวอร์อาจจะเรียกบิสกิตโอลิเวอร์บิสกิตโอลิเวอร์ก็ได้นะเพราะว่าคือเรื่องมันเก่ามากบางทีการพากย์มันก็จะพากย์ไม่เหมือนกันอ่ะเรียกง่ายๆว่าเป็นโอลิเวอร์แล้วกันนะหรือว่ามิสเตอร์อันเชนก็ได้นะอ่ะโอลิเวอร์ครับโอลิเวอร์ก็เป็นเก้าดาวนะครับผมเดาว่าไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นสายพลังธาตุไฟ เออดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพลังนะครับคือธาตุผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวของโอลิเวอร์นะครับเป็นธาตุไฟแต่สายนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสายพลังคือเรื่องของสาย Ranger เนี่ยมีคนแบบเฮ้ยมันจะเป็นพลังหมดเลยไหมนะคือตัวเกมก็คงจะกระจายกระจายกันไปนะครับคงจะไม่กองไปที่สายและธาตุอะไรนะคงจะมาครบหมดเลยนะครับ อ่ะบทสรุปคู่เทพนะครับก็จะเป็นบากิกับโอลิเวอร์อ่าบากิเป็นไม้โอลิเวอร์เป็นไฟนะครับส่วนดาวสายบากิน่าจะเป็นไหวพริบนะครับแล้วก็โอลิเวอร์น่าจะเป็นพลังอันนี้เป็นเป็นการเดานะอ่าแต่ Ranger เป็นเก้าดาวแน่นอนนะครับอ่ะตัวละครที่เหลือนะครับก็จะมี อ่าเรซึไคโอ อ่าเรซึไคโอไม่รู้ธาตุอย่างที่บอกว่ารอบนี้ผมรู้คือขอข้อมูลมาแต่ตัวเก้าดาวไงเพราะว่าเก้าดาวมันเป็นคู่เทพนะครับอ่าแล้วก็อ่าโดโรจิโดโปะ นะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายครับฮานายามะคารุอ่าหรือบางคนเรียกฮานายามะก็ได้เพราะอย่างที่บอกว่าบางทีก็ภาคไม่ตรงกันนะอ่ะฉะนั้นนะครับก็เดี๋ยวธาตุกับสายคงจะมีครบแหละนะอ่าก็ลองไปเดากันเอาเองนะแต่ข้อมูลที่มันมันได้มาแล้วเนี่ยก็ตามที่บอกนะครับคู่เทพเก้าดาวนะครับแล้วก็อ่าเป็นไม้และไฟเน้นย้ำนะเป็นไม้และไฟผมเห็นมีน้ำมาจากไหนไม่รู้นะครับอ่ะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวมาเดากันดีกว่าเพราะอย่างที่บอกว่าผมรู้แต่ข้อมูลคู่เทพนะครับก็เดี๋ยวมาเดากันว่าตัวไหนจะเป็นตัวแจกอ่าและตัวไหนจะเป็นป้อมผมยังไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าป้อมเนี่ยน่าจะเป็นพ่อบากิอ่าก็คือยูจิโร่ฮันมะนะครับมาเป็นป้อมนะครับอ่าส่วนนะครับคือได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยทั้ง Ranger ทั้งป้อมมันเป็นชายล้วนผมก็เลยคิดว่าตัวป้อมเนี่ยมันต้องมันต้องมาแล้วล่ะยูจิโร่นะครับอ่าก็คือพ่อบากินั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่าพ่อบากิจะมาเป็นป้อมอ่าสุดท้ายเดี๋ยวรอดูนะเพราะว่าตรงนี้มันพลิกแพลงได้นาทีสุดท้ายนะครับส่วนตัวที่มาเป็นตัวแจกอันเนี้ยเดายากนิดนึงเพราะว่าตัวแจกในรอบโคโรโบเนี่ยมันจะไปเป็นตัว raid โคโรโบด้วยจะไปเป็นตัวบอส raid ฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ อ่าอาจจะคนชอบอ่าผู้เขียนชอบอะไรก็ไม่รู้ถ้าสมมตินะไม่มี raid โคโรโบเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นโอโรจิโดโปะเป็นตัวแจกแต่พอเป็นแบบเนี้ยผมเริ่มเอ็นเอียงนะครับไปทางฮานิยามะนะครับว่า ตัวฮานิยามะเนี่ยจะมาเป็นบอสหรือเปล่าเออเดี๋ยวรอดูด้วยกันนะโอ้โหตัวใหญ่มากฮานิยามะนี่โอ้โหใน อ่ามังงะอนิเมะนี่แบบตัวเริ่มเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะตรงนี้เดี๋ยวมาลุ้นแล้วก็มาทายกันแล้วกันนะอ่ะสรุปก็ตามนี้นะครับตัวละครทั้งหมดหกตัวเป็นชายล้วนป้อมลุ้นกันนะว่าจะเป็นอ่ายูจิโร่พ่อของบากิไหมตัวไหนจะเป็นตัวแจกฟรีซึ่งตัวแจกฟรีก็จะกลายเป็นบอส raid นั่นเองนะส่วนตัวในตู้กาชาก็ตามนั้นครับคู่เทพก็คิดว่าน่าจะเก่งนะสุดท้ายไปลุ้นพร้อมกันคือโคโรโบเนี่ยมันก็เหมือนเชิงเชิงการันตีนะอ่าว่าคู่เทพจะเป็นตัวที่เก่งอยู่ที่ว่าจะเก่งในระดับไหนนะครับอ่ะส่วนแนวทางการวางแผนครับ เพิ่มโอกาสคู่เทพมันจะเป็นคืนวันสุดท้ายของเดือนนะก็คือสี่ทุ่มวันอาทิตย์อ่าโคโรโบนะครับมาวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยววันนี้ตอนที่ลงคลิปเนี่ยรอดูประกาศจากตัวเกมนะครับว่ากำหนดการปิดเปิดเซิร์ฟอ่าคงจะแบบอยากให้ปิดไวนะแล้วก็อ่าปิดไวมันจะได้เปิดไวด้วยอันนี้เดี๋ยวรอดูนะเป็นกำหนดการของตัวเกมนะครับเพราะว่าไม่อยากเห็นเลยแบบเซิร์ฟเปิด อ่าเที่ยงเนี้ยเซิร์ฟเปิดตอนเย็นนะครับโอ้นี่ไม่ไหวคงอยากจะให้มาเต็มที่นะซึ่งรอบนี้ผมสบายใจมากอย่างที่บอกว่าพอรู้ว่าเป็นเรื่องเก่าปุ๊บเนี่ย เฮ้ยดังบากิผมรู้อยู่แล้วดังมากนะครับยิ่งญี่ปุ่นนี่คือดังแบบในระดับตำนานเลยของญี่ปุ่นนะส่วนของไทยเนี่ยด้วยความที่ว่าณตอนที่ผมดูตอนแรกๆเลยอ่ะ ไม่บอกดีกว่าว่าตอนไหนแต่มันนานมากนะผมเลยว่าเฮ้ยเด็กยุคนี้จะชอบไหมแต่ดูภาพรวมค่อนข้างจะชอบกันนะเพราะว่าอาจจะไปดูมังงะย้อนหลังหรือว่ามาดูอนิเมะย้อนหลังอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยอาจจะแบบไอ้นี่นะอ่ะสรุปภาพรอบนี้ผมสบายใจแล้วตรงที่ว่ามีคนชอบค่อนข้างจะเยอะอ่าฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะเอาวางแผนกันให้แล้วนะครับว่าเพิ่มโอกาสคู่เทพจะเป็นสี่ทุ่มของวันอาทิตย์ครับฉะนั้นเนี่ยผ่าน พี วี พี ของวันเสาร์อ่ะก็รับรูบี้สะสมหรือถ้าเกิดใครแบบว่าเก็บตั๋วเยอะๆอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยยังไงต้องทำคลิปก่อนอยู่แล้วนะอ่าก็อาจจะมี ไอ ดี ที่อย่าง ไอ ดี ห้า ไอ ดี หก เนี่ยตั๋วผมเยอะมากเพราะว่าโชคดีนะครับเดี๋ยวคงจะใช้ตั๋วเปิดแต่เดี๋ยวต้องเปิดด้วย ไอ ดี หลักก่อนเออเปิดด้วย ไอ ดี หลักก่อนอาจจะมีสองคลิปนะเปิดด้วย ไอ ดี หลักแล้วก็เปิดด้วย ไอ ดี ห้า หรือ ไอ ดี หก นะครับก็จะใช้ตั๋วก่อนนะแล้วเดี๋ยวรูบี้เนี่ยอย่าง ไอ ดี ห้า ผมเนี่ยก็เดี๋ยวผ่าน อ่า พี วี พี นะครับสมมุติจบเพชรหนึ่งก็ สองพัน กับอีกหกสิบ อ่าก็ขาดอีกสี่สิบก็เป็น สองพันหนึ่ง เปิดยันการันตีฉะนั้น ไอ ดี นี้นะก็จะได้แน่ๆหนึ่งตัวเออขอให้เป็นคู่เทพนะจะได้เอามารีวิวกันนะครับอ่ะฉะนั้นก็ วางแผนให้ดีๆนะครับผมเน้นแล้วนะครับสี่ทุ่มวันอาทิตย์สี่ทุ่มวันอาทิตย์นะเป็นการเพิ่มโอกาสกู้เทพแล้วก็ควรจะต้องเข้าเกมมาด้วยนะครับอ่าเพื่อรับตาราง login รายเดือนนะครับแล้วก็น่าจะมีตาราง login พิเศษด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวรอติดตามวางแผนกันให้ดีขอให้โชคดีนะทุกคนรอบนี้ผมไม่รู้อยู่แล้วว่า Ranger เก่งระดับไหนแต่ปลายปีไงเออมันแบบว่า หวังผลได้นิดนึงอะว่า Ranger น่าจะมีความโหดนะครับอ่าฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นนะนะโดยเฉพาะตัวของอ่ะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงแล้วกันนะตัวลำนำเย้ายวนครับที่มีอยู่ในเกมนะ อ่าเพราะว่าจากรูปบากินี่คือมันเห็นค่อนข้างจะชัดเลยนะครับว่า ลำนำแล้วยัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคือคนเล่นมานานรู้อยู่แล้วนะครับคือมันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะแต่ผมครับเป็นภาพนิ่งมานะครับก็คือศัตรูโดนลำนำเย้ายวนนะครับ อ่าส่วนเห็นมีคนบอกว่ามีความสามารถใหม่อันนี้ผมเห็นมาตอนที่มันอัปเดตมาแล้วแต่เราไม่รู้ไงว่ามันจะไปตกที่ตัวไหนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะพวกความสามารถ อ่าที่ยังไม่ออกมาก็จะมีพวกต่อต้านอ่าต่อต้านสถานะอะไรพวกนี้นะมันอาจจะไปตกในรอบของแสงมืด อ่าเหมือนเหมือนอย่างอย่างอ่า อย่างอันนี้นะครับนี่ต่อต้านลำนำเนี่ยไปตกที่รอบแสงมืดอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวรอดูคือรอบโคโรโบนะส่วนใหญ่จะแบบว่าไม่ค่อยได้โดดเด่นมากเป็นพิเศษประมาณนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก buff กลุ่มนะครับความสามารถ hyper ก็จะเป็นอะไรที่ทำออกมาวนๆนะผมก็เลยคิดว่าความสามารถน่าจะยังไม่ได้ใช้ในรอบโคโรโบนี้ไปรอลุ้นความสามารถเก้าดาวดีกว่าอ่าเผื่อความสามารถใหม่เนี่ยจะไปอยู่ในความสามารถเก้าดาวนะครับ อ่ะตัวฮิมาวรินะครับก็มี อ่าลำนำคือลำนำทะลุแน่นอนนะครับอ่าลำนำทะลุนะ item อมตะนะครับ buff อมตะด้วยนะเออลำนำนี้ก็ค่อนข้างจะโหดนะครับ ก็ลำนำหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ buff อ่าประมาณนี้โอ้แต่นี่เพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับก็ไม่แน่นะเพิ่มแร่หนึ่งพันก็จะโหดไปเลยโหดเลยล่ะโหดเลยล่ะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะอ่าส่วนตัวของแคลริสนะครับ ไหวพริบน้ำ อ่าไหวพริบน้ำนะครับก็จะเป็น buff นะครับแล้วก็ ลำน้ำนี่เห็นไหมลำนำมี damage ได้แต่ตัวนี้เป็น damage พิษอ่าฉะนั้นก็คาดหวังแล้วกันนะเผื่อตัวของบากินะครับจะมี damage เออถ้าเกิดเป็น damage แล้วลำนำด้วยก็ ก็โหดนะหรืออาจจะแยก skill ก็ได้อีก skill หนึ่งเป็น damage อีก skill หนึ่งเป็นลำนำอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะโอเควันนี้ก็มาบทสรุปประมาณนี้ครับ อ่ะ Ranger หกตัวอย่างที่บอกครับคู่เทพก็จะเป็นบากิกับโอริเวอร์นะครับบากิเป็น เป็นไม้เดาสายว่าเป็นไหวพริบอ่าโอริเวอร์นะครับเป็นธาตุไฟเดาสายว่าเป็นพลังครับอ่าตัวป้อมนะครับเดาว่าเป็นยูจิโร่ฮันมะอ่าพ่อบากินั่นเองนะครับส่วนตัวอ่าจากฟรีนะครับตัว rate โคโรโบเนี่ยผมเอ็นไปทางฮาเนยามะอ่ะเพื่อนๆลองทายเข้ามาได้สุดท้ายก็วางแผนแล้วกันนะว่าจะเปิดอะไรยังไงนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้กันครับ รอลุ้นกับโคโรโบครับว่าจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ